ราดไปแบบนี้เลยฮะอืม กินง่ายๆสไตล์เรา มันจะซึมเข้าเนื้ออะไรแบบนี้เธอ อือหือแล้วให้ดูเซตแซลมอนของที่นี่ครับอือหือ <laughs> นึกว่าภูเขาไฟฟูจิ
ขอกินแบบสไตล์เราหน่อยชอบกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบไทยๆไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันบ้างไหมเนาะ
เออนี่ฮะไปฮะ
มาเป็นช่อ
เออเลยฮะ เกินนี่พามากินบุฟเฟ่นะครับให้ดูลายเนื้อก่อนนี่ครับจะเป็นเนื้อวากิวพรีเมียมแบบนี้นะฮะให้ดูลายเนื้อนะครับ
ให้ดูลายเนื้อใกล้ๆ
นี่ฮะอ่ืมมาฮะ
นี
อืมปิ้งย่างเลย อือหือดูนี่ให้ดูก่อนบนโต๊ะนี่คือเราสั่งมาแค่พอแบบพอกรุบกริบนะ
ใช่เอาแค่พออิ่ม
จริง ใช่แล้วดูลายแซลมอนนะมาแบบสวยๆนะครับคัดมาแบบเน้นๆอันนี้คือบุฟเฟ่ต์นะคะบอกก่อนเนาะ
ใช่คือสั่งได้ไม่อั้นเลยจัดเต็มสองชั่วโมงใช่
นี่ให้ดูใกล้ๆนะครับให้ดู texture ใกล้ๆโอ้โหดูไปฮะ ชิ้นใหญ่ๆสะใจน้องแจ่มแล้ววันเนี้ย <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน WASHI International Buffet นะครับเขาจะอยู่ที่เซ็นทรัลระยองชั้นหนึ่งนะคะทุกคนหาง่ายๆราคาเขาน่ารักด้วยเริ่มต้นที่สองเก้าเก้านะครับจะเป็นบุฟเฟ่ติ่มซำแบบนี้นะครับแต่สั่งเป็นชาบูปิ้งย่างมากินด้วยก็ได้นะคะทุกคนหรือว่าเป็นสามเก้าเก้านะครับอันนี้ก็จะเพิ่มเป็นซูชิขึ้นมานะครับมีเนื้อมีหมูคุโรบุตะซีฟงซีฟู้ดอะไรด้วยนะฮะแบบนี้แต่วันนี้เราจัดเต็มเป็นเจ็ดเก้าเก้าเลยนะครับทุกคนก็จะมีเป็นซาซิมิพรีเมียมแบบนี้นะฮะแล้วก็มีเนื้อแกะสไลด์ด้วยนะครับทุกคนจัดเต็มได้เลยฮะสองชั่วโมงกินได้แบบจุกๆเลยครับ
แล้วจะบอกว่าราคาเนี้ยเขารวมน้ำ refill แล้วด้วยนะไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลย
ใช่ นี่ฮะอือ
เพราะว่าถ้วยน้ำจิ้มมันเล็กไปเนาะเธอเนาะ
เออต้องเอาเป็นต้องเป็นชามไหมของเธออะ
ต้องเป็นกะละมังค่ะ
<laughs> เออ นะฮะ
ไป
ร้อนๆอืมมันต้องกินตอนร้อนๆนะมันถึงจะได้ feel เนาะของพวกนี้เนาะ
ใช่
นี่กินตอนเป็นควันๆแบบนี้เนาะ อืม
เรามันลิ้นจระเข้อยู่แล้ว
เออ <laughs> ไม่มีความร้อนฮะอือฉ่ำๆเยิ้มๆเนาะนะฮะ อือหือ
อืม
จัดเต็มมาวันเนี้ยนี่ยังไม่ได้เริ่มอย่างอื่นเลยนะอันนี้พี่สั่งมาให้เธอโดบจ้ะอืมราดน้ำจิ้มซีฟู้ดไปแบบนี้ครับอืมน้ำจิ้มเขามีให้เยอะนะที่นี่เนาะ
ปรุง ใช่
อือ
อืม
อย่างเธอต้องกินสักแบบยี่สิบตัว
แหมจะโดนแต่เขาฝั่งเดียวก็ไม่ได้หรอกนะ
<laughs> กินยี่สิบตัวแบบว่า เออ <laughs> เป็นไงรสชาติหอยเขาแบบจี๊ดจ๊าดไหม
อ่ะ คือหอยสดกินกับน้ำจิ้มมันแซ่บมาก
เนาะ
อืม
อืมบุฟเฟ่ก็คือสั่งได้เรื่อยๆเนาะ
หมดไปสองแล้วเนี่ย
บุฟเฟ่คือไม่ได้ชิ้นเล็กอะจ๊ะชิ้นว่าแบบเต่งๆเต็มๆแบบนี้นะฮะไปฮะ
กินให้แบบครีบออกให้ว่ายน้ำได้กันไปเลยจ้า
อื มไปฮะชิ้นใหญ่ๆเลย ลุย อืม เป็นไงบุฟเฟ่ปลาส้ม
ขอกินแบบสไตล์เราหน่อยชอบกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบไทยๆไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันบ้างไหมเนาะ
เออนี่ฮะไปฮะ
มาเป็นช่อ
เออเลยฮะ อือซูชิที่นี่เขาก็มีนะฮะเป็นซูชิปลาไหลนะฮะอันนี้ผมสั่งมาสั่งมาเป็นเซตอะดู
อืม โอ้โห
<laughs> ให้ดู
คือมาแบบอลังการมาก
สั่งแบบเบาๆ ไปลองดูฮะ อืม
เป็นไง
อร่อยมาก
โอ้ไข่แบบจัดเต็มเธอ
ใช่ ขอจิ้มนิดนึงนะ ลุยฮะนี่เขาปั้นมาดีอ่ะข้าวโคตรหอมเลย อือหือ
ไข่แตกโบ๊ะบะ
นี่จะเป็นเนื้อปลามากุโระนะฮะอือหือ ชิ้นโคตรสวยใช้คำว่าโคตรสวยได้เลยอ่ะ จริง
<laughs> แล้วชิ้นใหญ่ด้วยนะ
ใช่ดูดูดูใกล้ๆเห็นไหม เนื้อปลามาแบบเต่งๆแบบนี้เลยนะฮะไปฮะลุย อือหือขอไข่ปลาแบบเน้นๆนะอือหือดูครับ ไม่ต้องจิ้มละกลัววาซาบิไปลุย อืมพวกแซลมอนดองกุ้งดองอะไรก็คือมีหมดเนาะรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์อยู่แล้วนะ
ใช่ ก็คือสามารถสั่งได้ไม่อั้นเลยเธอ
ใช่ทุกอย่างที่เราสั่งมานี่คือบุฟเฟ่ต์หมดเลยนะ
ใช่
ไม่มี à la carte เลยเนาะ
ชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดเขามาก
อ่าแบบนี้นะฮะไปฮะลุย น้ำจิ้มซีฟู้ดคือเขาแบบซีฟู้ดจริงๆนะแล้วราดไปแบบท่วมๆแบบนี้นะเธอเอ้ยโคตรเด็ดไปฮะ
อ่ะ
เขาดองมาดีไหม
ค่ะ
อืม
มันแบบน้ำหนักเค็มๆกำลังดี
หวานๆเค็มๆกำลังดีอันนี้ต้องมาแปลให้ <laughs> แล้วดูติ่มซำที่นี่ฮะอันนี้คือบุฟเฟ่ต์นะจ๊ะอ่า
ใช่หมั่นโถซาลาเปาอะไรก็คือสั่งได้หมดเลยขนมจีบฮะเก๋าก็มี
อ่านี่ฮะราดน้ำจิ้มไปแบบสไตล์เราเลยฮะ กินไม่ต้องพิธีรีตองเยอะอื
ใช่
มนี่มีฮะเก๋าด้วยนะเนาะ
นี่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 
ฮะเก๋าลูกใหญ่ๆนะครับอ่าแล้วก็จะมีหนมจงหนมจีบเนาะไปเลยเธอสองลูกเลย อืม
อืมเธอ
เป็นไง
อร่อย
ได้ไหม
มันมีความหอมกุ้งข้างในอ่ะ
จีบหมูจีบกุ้งก็แล้วแต่สั่งเลยเนาะอืมโรยกระเทียมเจียวมาหอมๆนะฮะ อือหือ
อืมอันนี้ก็ดีแต่ส่วนตัวเขาชอบฮะเก๋ามากเธอมันเด็ดเลย
เป็นไง อ่านี่ฮะ สั่งมาลองไงให้รู้ไง
อันนี้จะเป็นไส้หมูแดงนะทุกคน
เอออืมดูข้างในมาแบบฉ่ำๆเนาะเธอเนาะนี่นี่นี่ให้ดูไส้อ่านี่นะฮะไส้หมูแดงฮะไปเลยฮะ
อืม นี่ให้ดู
ลองดู อุ้ยแป้งเขาแลนุ่มอ่ะเธอ
อืม
เคี้ยวเข้าไปแบบหายเลยอ่ะ
แล้วไส้หมูแดงเขาจะหอมเครื่องเทศด้วยเธอ
ใช่ไหม
ใช่
อ่า ไปแล้วฮะหนึ่งลูก <laughs> หาย <laughs> เนื้อจานนี้เราก็สั่งรวมมาเลยนะฮะเป็นเนื้อ striploin เนื้อเอาไซด์แล้วก็เป็นเนื้ออะไรนะ
ชักโรเธอ
เอ อนี่ฮะ
อืม
ใส่สวยๆแบบนี้ฮะลงไปอืมดูความมันเลื่อมฮะไปฮะลุย ร้อนๆ
อือหือ
<laughs> เนื้อก็ชิ้นใหญ่นะเลอะเทอะหมดแล้วเด้อ <laughs> เครื่องนางติดแล้วนี่ <laughs> ไปฮะลุย อืม สะใจสะใจนี่เราสั่งเป็นเนื้อคริกเก็ตมาด้วยมาเป็นถาดแบบนี้เลยฮะเธอโรยไปเลยไหม โรยแบบสาดเข้าไปเลย
ใช้คำว่าโรยอะปะโกยไปเลยเนาะ
เออ เออโกยไปเลยสาดเข้าไปเลยเออเดี๋ยวพี่กินด้วยสาดเข้าไปอีกอ่า
เออ
กินบุฟเฟ่ต์มันต้องแบบนี้ครับ ทุกคนกินแบบสะใจสะใจฮะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อแกะนะครับ รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์ด้วย อ่า นานๆจะกินทีเหมือนกันนะ เนื้อแกะเอาลงไปเลย
ไป
อืม
คือจริงๆอ่ะเนื้อเขาก็มีอีกเยอะนะเราก็เลือกสั่งได้ตามใจชอบเลยหรือว่าใครไม่กินเนื้อเขาก็มีหมูเหมือนกันนะเป็นหมูคุโรบุตะอะไรพวกนี้เนาะ
อันนี้นี่ให้ดู นี่ครับ อันนี้จะเป็นหมูคุโรบุตะที่เราสั่งมานะครับ จะราดมาทั้งหมดสามซอสนะฮะ แล้วก็จะเป็นเนื้อส่วนต่างๆนะ จริงๆเขาจะมีเยอะกว่านี้อีกเนาะ อย่างที่น้องแจมบอกนะครับ เซตซาซิมิมาแบบอลังการแบบนี้เลยนะครับ รวมอยู่ในราคาหมดแล้วนะ
ใช
แล้วก็รวม่น้ำรวมอะไรแล้วเนาะ ไม่ต้องคิดเพิ่มเนาะ
หรือว่าถ้าใครไม่กินปิ้งย่างเขาก็มีแบบชาบูนะชาบูเขาก็มีหลายน้ำซุปเลยแต่วันนี้เราอยากกินปิ้งย่างไงก็เลยสั่งอันนี้เลย
ใช่ ใช่ ชาบงชาบูคือมาที่เดียวจบอะ เอางี้ดีกว่าเนาะราดไปแบบนี้เลยฮะ
ใช่
อืม กินง่ายๆสไตล์เรา มันจะซึมเข้าเนื้ออะไรแบบนี้เธอไป
โอ้โห
กินร้อนๆ อืม ไปฮะเลยฮะ อืม เป็นไงแม่
อืมอร่อยคือไม่เหนียวเลยมันกลิ่นดีมากไม่คาวเลย
เออ ถ้าทำดีๆมันจะไม่มีกลิ่นเนาะ พวกเนื้อกล่องเนื้อแกะเนาะ
ใช่แล้วเหมือนเขาแล่มาแบบอุ้ย
เว้ย <laughs> อะไรอะ
เดี๋ยวกันนะ
<laughs> นึกว่าเล่นมุก อ่า
เขาแล่มาบางกำลังพอดีไง
อ่า แล้วกินกับน้ำจิ้มร้อนๆแบบนี้นะฮะ
ใช่ ค่อยๆย่างให้มันสุกอ่ะ
ใช่ นะฮะ อื้อหือ ปกติน้องแจ่มไม่ค่อยร้องกินนะเนื้อแกะเนาะ
ค่ะ
ร้อนร้อน <laughs> แล้วให้ดูของหวานที่นี่ฮะ อื้อหือ มาแบบอลังการฮะ โทสมาชิ้นใหญ่ๆ ไอ้ตรงไอติมเนาะ อ่ะ เจอ แก้เผ็ด แก้เผ็ด <laughs> จริงๆไอติมมีให้เลือกหลายรสนะ
คือ ใช่แต่วันนี้อยากกินเป็นชาไทยไงหรือว่าของหวานอย่างอื่นก็มีเยอะนะเธอเมื่อกี้เห็นในเมนูอ่ะ
เนาะ ใช่ มีคอฟเฟิล มีนู่นนี่เนาะ
ใช
อ่า ประมาณนี้นะครับ
่
ให้ดูความฉ่ำ อืม โทสมาแบบหอมเนย หอมเนย แล้วก็โบ๊ะไอติมมาลูกหนึ่งเนาะ
ขอ ใช่ขอลองไอติมหน่อยไอติมชาไทย
อ่า อันนี้เราก็สั่งเพิ่มได้นะ ไอติม ไอติมอะเนาะ รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์อยู่แล้ว
อืมหอมชา
อืม ปาดไปท่วมๆแบบนี้เลยเนาะ อืม ชิ้นใหญ่ๆฮะ ไปฮะ อืม
อืม
<laughs> หวานฉ่ำ
อืมเต็มคำมาก
<laughs> นี่ผมขอให้ดูใบเมนูอีกรอบนึง อ่ะ เธอถือให้หน่อย อ่า ที่เห็นอยู่เนี่ย คือหน้ากระดาษสองหน้ากระดาษกินแบบเราเนี่ย สั่งได้หมดเลยนะ เจ็ดเก้าเก้า เนาะ นี่หรือใครเป็นเซ็ตเริ่มต้นก็ สองเก้าเก้า จะเป็นบุฟเฟ่ติ่มซำอะไรแบบนี้นะครับ ที่เห็นอยู่บนโต๊ะที่เราสั่งมาทั้งหมดนี้นะฮะ ก็คือเป็นแค่แบบเสี้ยวเดียว เสี้ยวเดียวจริงๆใช่
เสี้ยวเดียวจริงๆเธอว่าเมนูเขามีเยอะจริงก็คือสั่งได้แบบจัดเต็มเลยเนาะสองชั่วโมง
ใช่ ที่ราคาเนี่ยตอนนี้เขาเป็นโปรอยู่นะ จริงๆเนี่ยจะหัวละพันห้าเก้าเก้า แต่ถ้ามาสองคนก็คือเหลือเจ็ดเก้าเก้าเองเนาะประมาณนี้
ใช่ตกคนละเจ็ดเก้าเก้าก็คือรวมทุกอย่างเลยนะของวงของหวานจัดเต็มสองชั่วโมงอ่ะถ้าใครอยากตามเรามาร้านเนี่ยเขาชื่อร้าน
ใช่ ใช่
WASHI International Buffet นะเขาจะอยู่ที่เซ็นทรัลระยองเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มเลยเดี๋ยวเราใส่รายละเอียดไว้ให้ใต้โพสต์ดีกว่าเนาะเผื่อใครอยากมาตอนนี้เธอรีบมาช่วยกันเคลียร์ก่อนมาเร็วมาเร็วเดี๋ยวหมดเวลา
<laughs>